ชึบ เอาล่ะ
ประสบการณ์จริง
แล้วจะไปห้องสมุดเหรอเพื่อนรออยู่ปะ
เพื่อนอยู่ห้องเพื่อนอยู่
โอเคไปยัง
ไปสิ
ไป
ไม่เห็นกินอะไร
เออกูลืมหิวเลยอ่ะ แต่ช่างมันเถอะมึงเดี๋ยวซื้อของแวะไป แวะเวียนไป โอเค
กูไม่เห็นจะตรวจกันมองกันบ้านบอกแล้วทำมาทำไม
ใคร
ทั้งสองอย่าง
ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากสอนแล้วแต่อารมณ์อ่ะ
กูเบื่อมากอีดอก
ฮ่า
และตารางมึงอ่ะมันอยู่เซ็นทรัลไม่ใช่หรอ
ฮะ
อ่ะมันอยู่เซ็นทรัลไม่ใช่หรอกูตอบเซ็นทรัลแล้วนะว่ามันอยู่ back กูแล้วกูก็ผิด
อ่ะอะไรวะ
ตัว V คว่ำอ่ะ
ใช่ไง
อ่ะอ่ะมันอยู่เซ็นทรัลใช่ไหม
ใช่ ใช่
นางบอกว่าอยู่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีไอ้นี่
อยู่ อยู่ rear back ก็คืออยู่
ตลาดนัด
back แล้วกูก็โดนหักตรงนั้น
มึงน่าจะด่ามันเนาะ
แล้วที่มันพูดเพราะว่า แม็กมาบอก
หึ
ที่แม็กได้ สี่จุดห้า จำได้ไหมเพราะแม็กได้อันนั้นเหมือนกัน
ได้อะไร
ได้คำว่าอะ และซึ่งแม็กน่าจะตอบหลังนั่นแหละ
กูรู้ว่าทำไมมันเขาถึงตอบหลัง
แล้วกูก็ผิดตรงนั้นกูจะบอกให้กูมีสิทธิ์ได้สี่นะถ้ากูไม่ผิดตรงนั้น แล้ว
แต่ดีแต่ดีแล้วที่ผิดอ่ะเพราะว่ามันจะได้รู้ไงว่า
อะไร
มัน มันจับจุดมึงตรงไหน
กู กูจะร้องไห้ทุกอย่างเลยอ่ะกูเป็นไรวะ
แล้วไหนบอกไม่เครียดไงไหนบอกว่าทำเต็มที่แล้วตอแหลค่ะอีสัตว์
อ้าวคนเรามันก็พูดมึงพูดไปงั้นแหละตอนนั้นอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
อีสัตว์
เออเพราะงั้นกูก็พูดเหมือนกันกูพูดไปงั้นนั่นแหละ
ก็ คนอื่นกูก็ได้ยินคนอื่นพูดแล้วก็
เอออีพลอยพากูไปซื้อน้ำหน่อย
แล้วกูก็รู้สึกแย่ด้วยหลายๆอย่างที่ไม่ใช่แค่นี้ ไม่ใช่แค่อันนี้ เรื่องของความรู้สึก
มันไส้อีไซน่าว่ะ
ข้างในทำไมไม่ได้เท่าไหร่
สี่จุดห้ามั้งไม่รู้อ่ะ
มันเคยได้ต่ำบ้างไหมล่ะก็ไม่เคย
อวดฉลาดจนได้ห้า
แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรสักอย่าง กูจะได้สี่ด้วยซ้ำถ้ากูไม่ผิดตรงนั้นกูบอกเลย ที่ผิดตรงนั้นมันเป็นการผิดที่ตลกมาก ก็คือไม่ได้ดูตารางนั้นไปดูตารางอะไรก็ไม่รู้